สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ความรักของธาตุทั้ง 4 กันนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2566 ตรงกับปีเถาะนะคะ เรามาถึงชาวธาตุดินแล้วค่ะ ชาวธาตุดินผู้ที่เกิด ราศีพฤษภ ราศีกัน และก็ราศีมังกรนะคะ หรือลัคนาพฤษภ ลัคนากัน ลัคนามกร ราศีพฤษภผู้ที่เกิดวันที่ 14 พฤษภาถึง 14 มิถุนา ชาวราศีกันผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยาถึง 16 ตุลา และชาวราศีมังกรผู้ที่เกิดวันที่ 14 มกราถึง 12 กุมภามาดูนะคะว่าชาวธาตุดินความรักของชาวธาตุดินในช่วงเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไร เรามาให้ไพ่เล่าเรื่องบอกความรักของชาวธาตุดินกันในเดือนเมษายนนี้นะคะ สักครู่นะคะ เป็นยังไง ความรักของชาวธาตุดินเรามาเริ่มต้นชาวธาตุดินถามว่ามีความรักเข้ามาไหมในช่วงนี้มันเป็นความที่เรียกว่าชาวธาตุดินมีความโลเลไม่ค่อยมีความมั่นคงกับเรื่องความรักเท่าไหร่นักเหมือนเป็นคนจับปลาสองมือเพราะฉะนั้นชาวธาตุดินถามว่าความรักมีเข้ามาไหมมีความรักเข้ามายิ่งสำหรับคนโสดแล้วเนี่ยมีเข้ามามากกว่าหนึ่งนะคะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าตัดสินใจไม่ถูกไม่รู้จะเลือกใครดีระวังจะเจอคนเจ้าเล่ห์เข้านะ <coughs> หรือแม้กระทั่ง คนที่เข้ามาในชีวิตเขาจะมองว่าคุณเป็นคนเจ้าเล่ห์นะเขามองว่าคุณเป็นคนที่ ดูฉลาดดูแบบฉลาดแกมโกงเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าไงถามว่าตัวคุณเองเป็นคนที่ต้องการความ perfect ต้องการความรักที่ดีเพราะฉะนั้นน่ะทำไมถึงชาวธาตุดิน ถึงมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคุณเป็นคนที่ไม่แน่ใจกับสิ่งที่เข้ามาว่าดีพอหรือยัง จึงทำให้คุณมีการเปลี่ยนแปลงคู่ครองอยู่เรื่อยๆสำหรับคนโสดเองมีการเปลี่ยนแปลงคู่ครองอยู่เรื่อยๆนะคะ มันจึงทำให้คนโสดอาจที่จะกลายเป็นว่ามีคนเข้ามาแล้วฉันเปลี่ยนอยู่เรื่อยเปลี่ยนคนคบเปลี่ยนคนคุยอยู่ตลอดเวลามันก็จึงทำให้ช่วงนี้รู้สึกเครียดๆเพราะไม่รู้จะตัดสินใจเลือกใครดียังไม่รู้คนไหนดีกว่ากันฉันต้องการความ perfect ฉันต้องการคนที่ดีกว่ามันจึงทำให้อยากจะเดินออกจากชีวิตของคนที่เข้ามาในตอนนี้เพื่อที่จะไปหาคนใหม่ที่ดีกว่านะคะ ยังมีความรู้สึกว่าฉันต้องการมีครอบครัวจริงๆแล้วชาว เขาเรียกว่าชาวธาตุดินเนี่ยไม่ใช่ไม่อยากมีครอบครัวไม่ใช่เจ้าชู้เลื่อยเปื่อยนะแต่ต้องการมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบและเป็นครอบครัวที่อบอุ่นที่เข้ามาอาจจะเจอคนเจ้าเล่ห์ก็ได้ในที่นี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเจ้าเล่ห์มากเกินไประวังยาก มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยกับการที่จะมีคู่ แล้วก็กลัวว่าเขาจะมาหวังผลประโยชน์ในตัวเรา คุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโฟกัสเรื่อง คุณไม่สนใจเรื่องสังคมนะ สังคมภายนอกจะพูดถึงคุณยังไง คุณไม่สนใจ ถ้าคุณรักใครคุณรักจริง แล้วคุณพร้อมเปย์กับคนที่คุณรักด้วยซ้ำไป แต่เพียงแต่ว่าฉันต้องการคนที่ดีเข้ามาในชีวิตฉัน เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนเมษายนนี้จะมีเข้ามาไหมมีนะ ไม่ใช่ไม่มี จะเจอคนถูกอกถูกใจเข้ามาในตอนไหนแล้วอาจจะเข้ามาในสายงานเดียวกันนะคะ อาจจะเข้ามาเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือคนทำงานที่เจอกันในสายงานเดียวกันนะคะ ในช่วงนี้เขาบอกว่าใครที่ทำงานที่ติดต่อ หรือทำงานบริษัทต่างประเทศนะ เราอาจจะได้พบรักกับชาวต่างชาติ หรือคนที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะ ไม่ใช่คนไทยก็ได้ หรือเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะชาวธาตุดินมีคนเข้ามานะ อาจจะเจอคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนจังหวัดไกลๆหรือคนต่างชาติก็ได้ ถามว่าเจอไหมตอนนี้เริ่มในเดือนเมษายนนี้ได้เจอนะคะ ได้เจอได้มีโอกาสพูดคุยกัน <coughs> นี่ไงแล้วก็ตัวคุณเองหรือคุณเจอคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ ดวงของเราเนี่ยเป็นคนจะเจอคนค่อนข้างมีเสน่ห์พูดเก่งคุยเก่ง มีวาทศิลป์ในด้านการพูดพูดจาหวานล้อมดีทำให้เรารู้สึกเคลิบเคลิ้มนะคะ เคลิบเคลิ้มไปได้เลยทีเดียว แต่ตัวเราเองเนี่ย <coughs> จะมองหาคนขยัน นะคะ อยากได้คนที่ขยันเพื่อความมั่นคงของครอบครัว แต่ถามว่าจะเจอไหมคนขยัน ได้เจอนะ ได้เจอคนขยันนะ เพียงแต่ว่าในตอนนี้คุณอยากจะอยู่นี่อยากอยู่นิ่งๆ อยากพิจารณาคนที่จะเข้ามาก่อนนะคะ ตอนนี้คุณไม่ได้เขาเรียกว่าชาวธาตุดินไม่ได้ตะเกียกตะกาย ต้องพูดอย่างนี้ ไม่ได้ตะเกียกตะกายหรือไม่ได้เรียกว่าไม่ได้รีบไขว่คว้าที่จะหาความรัก มองหาความรักที่ดีอยู่อาจที่จะก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเจอความรักที่เจอคนเจ้าเล่ห์เจอคนเจ้าชู้ เจอคนหลอกลวง จนมีความรู้สึกว่าพอเรารักไปแล้วเราชอบเปย์ไงพอเราชอบเปย์แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเรา เสียเวลากับตรงนี้มากเกินไป ตอนนี้ฉันรู้สึกว่า คนที่จะเข้ามาต้องเป็นคนที่ดีพร้อมจริงๆ มีความขยันขันแข็งในการที่จะสร้างฐานะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นมีโอกาสไหมมีโอกาสบอกแล้วเจอกันในสายงานจริงๆด้วยสำหรับชาวธาตุดิน ทีนี้มาให้สรุปสักนิดนึงว่าชาวธาตุดิน ช่วงนี้อาจที่จะเขาเรียกว่าคุณเองก็มีงานมีอะไรเยอะอยู่เนาะหรือว่ามีภาระเยอะ มันก็เลยทำให้ ถามว่าอยากที่จะเริ่มต้นอยากเริ่มต้นกับใครสักคนหนึ่งที่เข้าอกเข้าใจเราแล้วก็สามารถที่จะเดินคู่ไปด้วยกันได้พร้อมที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาที่มันกำลังมีที่มันกำลังเกิดขึ้นต้องการแบบนั้นแล้วถ้าเราต้องการแบบนั้นแล้วจะเป็นไงมันได้ครอบครัวที่ดีอะสำหรับชาวธาตุดินโอเคเลยนะคุณมีเกณฑ์ของการที่จะเจอความรักเจอครอบครัวที่ดีเจอคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะสามารถที่จะมา เขาเรียกว่าทำให้ครอบครัวของคุณมีความสุขไปได้ชั่วลูกชั่วหลานเลยทีเดียวอุ๊ยแสดงความนี่ไงสำหรับชาวธาตุดินนะมีเกณฑ์ของการที่จะได้ลงเอยถ้าเจอคนที่ถูกอกถูกใจในที่นี้ถึงแม้จะมีความคิดที่ขัดแย้งกับเราก็จริงหรือความคิดที่เขาอาจจะมีอะไรที่แนวความคิดที่ฉีกแปลกแตกต่างจากเราแต่อาจจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ทำให้ มา เพิ่มมาเสริมมาเติมในส่วนที่เราขาดได้เพราะฉะนั้นสำหรับชาวธาตุดินเองในช่วงของเดือนเมษายนนี้ไม่ใช่ไม่ดีเรื่องความรักนะแต่เราอาจที่จะไม่ได้รีบร้อนไม่ได้รีบตะเกียกตะกายมากจนเกินไปไปเนิบเนิบสมกับเป็นชาวธาตุดินฉันต้องการความมั่นคงนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนเมษายนนี้เดี๋ยวเรามาให้ลูกเต๋าออราเคิลช่วยขยายว่าความรักของคุณจะเป็นในทิศทางไหนแน่นอนนะคะลูกเต๋าออราเคิลได้ เราจะดูกันแบบ3ลูกนะคะก็จะได้ปากกาที่จดลงไปนะคะแล้วก็ไฟที่สว่างเป้า ที่ไปตรงเป้าหมายนะคะเป้าธนูที่ยิงไปตรงเป้าหมายเขาถึงบอกถึงว่า สำหรับชาวธาตุดินเองเนี่ย คุณจะต้องทำอะไรได้บรรลุเป้าหมายหรือคุณอาจจะเจอคนที่คุณกำลังคิดคุณกำลังต้องการเนี่ยสมดังใจปรารถนาคุณแล้วก็มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่ามาช่วยเสริมนะคะมาช่วยเสริมมาช่วยคิดมาช่วยทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยพบแสงสว่างมีทางออกที่ดีหรือเป็นคนดีเข้ามาในชีวิตของคุณมาเติมเต็มในส่วนที่คุณขาดได้ ปากกาที่จดลงไปหมายถึงการพัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็วหรือมีเกณฑ์ของการ จดทะเบียนสมรสมีเกณฑ์ของการได้แต่งงานเกิดขึ้นนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับชาวธาตุดินเลยทีเดียวนะคะชาวธาตุดิน ราศีพฤษภราศีกันและก็ราศีมังกรหรือลัคนาพฤษภลัคนากันลัคนามังกร มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าจะได้เจอคู่ครองที่ดีแต่อาจที่จะช้าสักนิดนึงไม่ได้รีบร้อนไปเรื่อยๆเจอดีเมื่อไหร่เราค่อยโอเคนะคะเรียกว่าไขว่คว้าหามาไม่ได้ไขว่คว้า ไปเรื่อยๆของเราเพราะว่าที่ผ่านมาเราอาจจะมีบทเรียนที่ไม่ดีทำให้เรามีความรู้สึกว่าฉันต้องคัดกรองแล้วล่ะฉันต้องเลือกแล้วล่ะนะคะก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวธาตุดินใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นและเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ